เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสอบสวนกลางร่วมกับทางกทมค่ะบุกจับนายช่างโยธานะคะอยู่ที่เขตพระโขนงนะคุณผู้ชมคะโต๊ะทำงานอย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะเพราะว่านายช่างโยธาคนนี้เนี่ยไปเรียกรับสินบน 420,000 บาทค่ะจากผู้ประกอบการเพื่อแลกขอใบอนุญาตก่อสร้างนะคะอยากให้คุณผู้ชมไปดูนาทีที่บุกจับกันอีกรอบนึงก่อนค่ะ
เดี๋ยว ปัญญาเดี๋ยว เมื่อกี้ก็คือ มีผู้ประกอบการนะมาชำระ เงินเพื่อออกใบอนุญาต
กระเป๋าเขาไม่เกี่ยวกับผมอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยว ขออนุญาตตรวจสอบนะฮะ อันนี้เป็น เงินจำนวน 200,000 บาทนะ ที่เขา มาจ่ายเพื่อ ออก
นี่นะคะคือตอนแรกก็ดูเหมือนจะปฏิเสธนะเห็นท่าทีนะคุณผู้ชมนะแต่ว่า
ครับ กระเป๋าเขาไม่ใช่ของ
ของเขาไม่ใช่ของเรานะ
ไม่ใช่ของเราประมาณนี้ฮะ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออนุญาตตรวจสอบนี่เป็นเงิน 200,000 บาทที่เขาเอามาจ่ายเพื่ออะไรคุณผู้ชมคะก็คือเพื่อแลกขอใบอนุญาตก่อสร้างค่ะดิฉันเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะคือเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะทางที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะพลตำรวจเอกอดิตงามจิตสุขศรีเนี่ยไปพร้อมกับทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วไปบุกจับนายปัญญาซึ่งเป็นนายช่างโยธาปฏิบัติงานฝ่ายโยธาสำนักงานเขตพระโขนงคาโต๊ะทำงานอย่างที่เห็นเลยนะคะอันนี้เป็นไปตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางค่ะเจอไปหลายข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเป็นเจ้าพนักงานแล้วก็ทำผิดทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมคะตามหน้าจอเลยนะคะเรียกรับผลประโยชน์โดยมิชอบนะคะปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบรวมถึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จนทำให้เกิดความเสียหายกับผู้หนึ่งผู้ใดนะคะแล้วก็เรียกรับทรัพย์สินโดยมิชอบด้วยนะคะ นี่ค่ะทั้งหมดทั้งปวงนี้คุณผู้ชมคะคือนายช่างโยธาคนนี้เนี่ยเขาไปเรียกรับเงินสินบนจากผู้ประกอบการเป็นเงินรวมแล้วกว่า 420,000 บาทเพื่อแลกกับใบอนุญาตก่อสร้างหลังจากที่มีการจับกุมนะคะทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วก็นำทีมแถลงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะใช้ชื่อว่าชัชชาติสั่งลุยค่ะนี่ชื่อนี้ก็บอกนะชัชชาติก็คือผู้ว่านะคะผู้ว่าสั่งลุยนะคุณผู้ชมก็ได้ร่วมกันกับทั้งปปช ปปท ปปป แล้วก็กทมด้วยนะคะในการแจ้งเบาะแสข้อมูลทำงานสืบสวนแล้วก็จับกลุ่มโดยบอกว่าเมื่อช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วค่ะปี 2567 ผู้เสียหายที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยยื่นเรื่องไปที่กทมบอกว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นนะมีพฤติกรรมเรียกรับสินบนเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมจากนั้นทางกทมเนี่ยก็เลยพาผู้เสียหายไปร้องที่ปปท.แล้วก็แจ้งความไปยังปปป.เพื่อให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย ทางผู้เสียหายเนี่ยเขามีโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะคะคือจะสร้าง community mall ค่ะเนื้อที่ประมาณ4ไร่2งานมูลค่าของโครงการที่ว่านี้เนี่ยประมาณ200ล้านบาทก็จำเป็นค่ะตามกฎหมายแล้วนะคะก็ต้องยื่นแบบในการขออนุญาตก่อสร้างอาคารทั้งหมด7หลังอาคารที่ว่านี้เนี่ยมีค่าธรรมเนียมในการก่อสร้างประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทคิดตารางเมตรละ50 สตางค์ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่านายช่างโยธาคนนี้เนี่ยไปเรียกค่าธรรมเนียม6หลังแรก
ครับ
460,000 บาทนะตอนแรกเรียกไปขนาดนี้นะแล้วก็มีการเจรจาต่อรองเหลือ
อืม
400,000 บาท หลังที่7เนี่ยนะคะ เรียกค่าธรรมเนียมไป 20,000 บาทรวมเป็น 420,000 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้เสียหายที่ก่อสร้างโครงการเนี่ยก็จำใจที่จะต้องจ่ายเงินก้อนแรกไปก่อน 220,000 บาทแบ่งเป็นเงินสด 200,000 บาทก็จ่ายที่ห้องทำงานไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและอีก 20,000 บาทเนี่ยก็โอนเข้าบัญชีม้าเป็นชื่อของบุคคลอื่นนะคะก็โอนในช่วงเดือนธันวาคมเหมือนกันคุณผู้ชมคะ ทีนี้ทางผู้เสียหายเนี่ยเขารู้สึกเลยว่าเขาถูกบีบบังคับ ถูกเรียกรับสินบนอะนะมันเกินไปหรือเปล่าเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมขึ้นมานะคะก็เลยมาร้องกับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้มีการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เริ่มสืบสวนเรื่องนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนกันยายนปี 67 ที่ผ่านมาจากการตรวจสอบเบื้องต้นก็ทราบว่ามันมีมูลจริงค่ะคุณผู้ชมคะก็เลยลงพื้นที่เข้าไปรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งมีการอนุมัติหมายจับจากศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลาง จนในช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยทางตำรวจปปป.ก็ได้มีการวางแผนเข้าจับกุมตัวผู้ต้องหา ก็วางแผนแบบนี้ค่ะให้ทางผู้เสียหายเนี่ยคือเจ้าของโครงการเนี่ยนะ
ครับ
เขาเอาเงินเข้ามาจ่าย 200,000 บาทที่อยู่ในถุงเมื่อสักครู่นี้แหละคุณผู้ชมคะ
ครับ
คือเป็นก้อนที่เหลือค่ะจากเดิมจ่ายไปแล้ว 220,000 ใช่ไหมตอนแรกนะคุณผู้ชมนะก็เอาเข้ามาจ่ายอีก
อืม
200,000 บาท หลังจากนั้นก็วางแผนซ้อนแผนค่ะเข้าจับกุม อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้ นี่นะคะคือคาหนังคาเขาปฏิเสธไปเลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่ของเขาของเขาก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันอยู่ที่ข้างหน้าเรานะแล้วก็มีหลักฐานทุกอย่างนะคะ
ครับ
นายช่างคนที่ว่านี้นี่คุณผู้ชมคะตามข้อมูลเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นเลยนะเพิ่งจะบรรจุเป็นข้าราชการได้แค่2ปีเท่านั้นเองและบรรจุที่นี่เป็นที่แรกด้วยนะคะซึ่งก็ไม่รู้ค่ะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังมีผู้เสียหายเพียงแค่รายเดียวซึ่งตอนนี้ได้มีการเชิญหัวหน้างานของผู้ต้องหามาให้ข้อมูลถึงกรณีนี้แล้วเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยเขาอ้างว่าเอาเงินสินบนไปให้เจ้านายค่ะคุณผู้ชมไม่จบนะเพราะฉะนั้นต้องสอบต่อนะคะว่าตกลงเอาเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ย 400,000 กว่าบาทหรือแบ่งไปให้หัวหน้าอีกหรือเปล่าค่ะ
เมื่อกี้ก็คือ
เราทุกหน่วยเนี่ยกำลังพยายามที่จะเปลี่ยน ประเพณีหรือวัฒนธรรมองค์กร ซึ่ง มันอยู่ใต้พรมและหมักหมมมาช้านานนะครับที่ประชาชน ผู้บริโภค หรือผู้ประกอบการเนี่ย จะต้องจ่ายเงินให้กับข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ในปีจำนวนมหาศาลมากนะครับ อย่างเช่นเคสเนี้ยนะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ยรวมกันแล้วแค่ 3,900 บาทนะครับแต่มันเพิ่มขึ้นมา 420,000 ได้ยังไง จ่าย3งวด งวดแรก 200,000 เป็นจ่ายเป็นเงินสด รับเงินสดไป ก็ที่ทำงานนะครับ จำไม่ได้นะครับ ครั้งที่2เนี่ยขอ 20,000 จ่ายไปในบัญชีม้าซึ่งเป็นญาติกับผู้ต้องหา ครั้งที่3หลังจากนั้นเนี่ยจ่ายก็ครั้งที่2เนี่ยเราได้รวบรวมพยานหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้ว เราก็เลยไปขออนุมัติหมายจับแต่การจับกุมครั้งที่3เนี่ยเป็นการรวบรวมพยานหลักฐาน ให้ ข้อเท็จจริง การกระทำผิดมันชัดเจน
ทำไมประชาชนหรือผู้ประกอบการเนี่ย จะต้องจ่ายเงินที่ผิดกฎหมายให้เจ้าหน้าที่ก่อนที่เขาจะมีสิทธิ์ที่จ่ายเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าท่านได้ฟังท่านรองจรูญเกียรตินะครับกับท่านรองผู้การพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายที่ประชาชน อย่างพวกเราเนี่ย ต้องจ่ายให้ภาครัฐเนี่ยเพียงแค่ตารางเมตรละ50 สตางค์เท่านั้น ใบอนุญาต ใบละ20 บาท แต่เขาโดนเกือบครึ่งล้านเนี่ยกว่าที่เขาจะมีสิทธิ์ที่จะจ่ายไอ้50 สตางค์กับมีสิทธิ์ที่จะจ่าย20 บาท นี่คือสิ่งที่ทำให้ทีมเราเนี่ยเราไม่เคยยอม แล้วเราก็จะพยายามต่อสู้ นะครับว่าไอ้กระบวนการเรียกรับโดยทุจริตลักษณะอย่างนี้เนี่ย มันต้องหมดไป
นายช่างท่านนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเข้ามาเป็นข้าราชการกรุงเทพนครเนี่ย เพียง2 ปีกว่าเท่านั้นเองนะคะแล้วก็บรรจุครั้งแรกก็ที่พระโขนงเนี่ยแหละค่ะ ก็ เพียง2 ปีกว่าก็ได้ มีผลงานโบดำชิ้นใหญ่นี่แล้วนะคะก็คือ ไปเรียกรับซึ่งจะบอกว่าเรื่องเรียกรับเนี่ย เป็นเรื่องที่ทางศูนย์ต่อต้านทุจริตกรุงเทพนครเนี่ยถือเป็นเรื่องอันดับหนึ่งนะคะ ถือเป็นเรื่องอันดับหนึ่งที่ท่านอาจจะดิฉันเคยพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าทางกทมตั้งแต่อาจารย์ชัชชาติเข้ามาเนี่ย ท่านนั่งเป็นประธานเองแล้วก็ติดตามงานเองนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้อยู่ในสายตาท่านอยู่แล้ว